สวัสดีค่ะ Welcome to SimplyGift วันนี้กิฟจะชวนมาถักไหมพรมดอก SUNBRIGHT ทำง่ายมากๆใช้ pattern แค่โซ่ X แล้วก็ V แค่นั้นเอง pattern จะเป็นยังไงง่ายจริงๆเหมือนที่กิฟบอกไหม ไปดูกันเลยค่ะ ไหมพรมที่กิฟใช้ในวันนี้ตัวเกสรดอกไม้เนี่ยกิฟใช้ไหมพรมสาม ply นะคะ ส่วนตัวกลีบดอกเนี่ยกิฟใช้ไหม velvet คือไหมกำมะหยี่ ซึ่งจะทำกลีบดอกทั้งหมดอีก ยี่สิบเอ็ด กลีบ แรกให้เราถักโซ่ห้า แล้วก็ถัก C เพื่อเชื่อมต่อให้เป็นวงแหวนแถวที่หนึ่ง ถัก X เจ็ด X ลงในวงแหวน พอ X ที่หนึ่งแล้วเราก็มาร์กไว้นะคะแถวที่สองถัก V หลักต่อหลัก สิบสี่ หลัก พอถักหลักแรกก็มาร์กไว้เหมือนเดิมค่ะแถวต่อไปถัก V แล้วเราก็มาร์กไว้ หลักถัดไปถัก X Single Crochet ทำแบบนี้วนเจ็ดครั้ง จะได้ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด หลักนะคะ ทำไปจนถึงหลักสุดท้ายแล้วเราก็ถัก C ต่อมาเราจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เราดึงไหมที่เราถัก C หลักสุดท้าย เสร็จแล้วก็แทงเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมสีที่เราต้องการเข้ามา ก็คือวันนี้กิ๊บใช้ไหมกำมะหยี่เนาะ แถวที่สี่ถักโซ่เจ็ดแล้วก็ถัก C เกี่ยวไหมในแถวที่สามนะคะ ก็จะเสร็จในส่วนของกลีบดอกกลีบที่หนึ่งค่ะ อีกทีนึงนะคะ ถักโซ่เจ็ด แล้วก็มาถัก ซี ทำแบบนี้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งจะได้ ยี่สิบเอ็ด กลีบดอกนะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลย แค่เราเปลี่ยนไหมให้เป็นไหมที่แตกต่างขึ้นเท่านั้นเอง ชิ้นงานของเราก็จะดูดีขึ้น ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบกิฟฝากกดไลค์ กด subscribe ครั้งหน้ากิฟจะถักดอกอะไร ติดตามได้ใน SimplyGift บ๊ายบายค่ะ